เลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์โดยโรงพยาบาลเด็ก Samitivej รักเริ่มต้นที่ฟัง สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต สวัสดีค่ะ พบกับขิมเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคล ในรายการเลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์โดยโรงพยาบาลเด็ก Samitivej ค่ะ วันนี้ EP ที่ 27 นะคะ ขิมจะมาชวนคุยเรื่องโคโรนาไวรัสกับเด็กแรกเกิดค่ะ เด็กแรกเกิดเนี่ยนะคะ ภูมิคุ้มกันของร่างกายเขายังไม่แข็งแรง สำหรับบางเชื้อเนี่ยยังไม่มีภูมิคุ้มกันด้วยซ้ำไป เพราะว่ายังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนนะคะ ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ซึ่งเพิ่งจะมีน้องใหม่ๆเป็นเบบีอยู่ช่วงนี้ หรือว่าคุณแม่ที่ใกล้จะคลอดอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลาที่มีโคโรนาไวรัสระบาดทั่วโลกเนี่ย ก็คงจะมีความกังวล ว่าทำยังไงจึงจะทำให้ลูกเนี่ยไม่เสี่ยงกับโคโรนาไวรัสนะคะ ตั้งแต่คลอดมากลับบ้านไปกลับมา follow up ที่โรงพยาบาล การดูแลลูกต้องทำยังไง จะมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ ขิมจึงไปสัมภาษณ์แพทย์หญิงไพลินสาครนาวิชัย กุมารแพทย์ด้านเวชศาสตร์ทารกแรกเกิดและปริกำเนิด โรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ค่ะ คำถามแรกนะคะ คำถามที่ว่า เด็กแรกคลอดในโรงพยาบาล ในสถานการณ์ที่มีโรคระบาดแบบนี้ เราจะมีวิธีดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมนะคะ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่จะมาคลอดลูกที่โรงพยาบาลในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะต้องแจ้งญาติๆหรือว่าเพื่อนว่างดเยี่ยมทารกจากบุคคลภายนอก ทั้งที่โรงพยาบาลแล้วก็ที่บ้าน เป็นการใช้สื่อสังคมออนไลน์แสดงความยินดีแก่ครอบครัวแทนเนี่ยน่าจะปลอดภัยกว่า แล้วก็ยังเน้นที่สุขอนามัยการล้างมือให้สะอาดก่อนสัมผัสทารกเสมอนะคะ
ขณะเดียวกันถ้าเด็กกลับบ้านมาแล้วผู้ดูแลนะคะ อย่าลืมว่าทุกครั้งก่อนที่จะอุ้มเด็กต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ด้วยน้ำและสบู่นะคะ สบู่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสารฆ่าเชื้อก็สามารถฆ่าไวรัสได้นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกใช้น้ำและสบู่เกิดต้องรีบๆนะคะ สามารถใช้แอลกอฮอล์เจลก็ได้เหมือนกัน แต่ต้องถูมือให้ทั่วสะอาด 15-25 วินาทีนะคะ โดยที่ถ้าใช้แอลกอฮอล์เจลเนี่ยไม่จำเป็นต้องเช็ด หรือไม่จำเป็นต้องล้างด้วยน้ำซ้ำนะคะ มันก็จะสะอาดเพียงพอแล้ว และถ้าไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงในการมีเชื้อหรือเปล่าเนี่ยก็ควรสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ การสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยก็ต้องสวมให้ถูกต้องนะคะ อย่างแรกค่ะ ก่อนสวมหน้ากากอนามัย เราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ จับหน้ากากอนามัยขึ้นมา แล้วก็ ทาบไปที่หน้านะคะ ให้คลุมจมูกปากและคางให้ครบนะคะ แล้วก็เอาลวดเนี่ยอยู่ด้านบนนะคะ กดให้พอดีกับจมูกนะคะ พอใส่หน้ากากอนามัยแล้วเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นไม่ควรจะเอามือไปสัมผัสโดนด้านหน้าของหน้ากากอนามัย ซึ่งเป็นด้านที่จะสัมผัสถูกโลกภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงในการที่ด้านหน้าของหน้ากากอนามัยเนี่ยจะมีเชื้อมาติดนะคะ แล้วเราก็จะต้องเปลี่ยนหน้ากากอนามัยอย่างน้อยวันละ1ครั้ง หรือว่าเมื่อมันเปรอะเปื้อนนะคะ เวลาที่จะถอดก็มีวิธีการเหมือนกันค่ะ คือเราไม่ควรจะจับด้านหน้าถูกไหมคะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นด้านที่สกปรก ดังนั้นเราก็ต้องเอามือเราจับตรงยางยืดแล้วก็ดึงออกมานะคะ พยายามไม่ให้ด้านหน้าของหน้ากากอนามัยมาสัมผัสโดนหน้าโดนตาเรานะคะ แล้วก็ทิ้งไปในที่ที่เป็นถังสำหรับขยะติดเชื้อนะคะ ถ้าผู้ดูแลน้องเนี่ยไอจามนะคะ ที่ดีที่สุดคือเอาทิชชู่ปิดค่ะ ปิดปากปิดจมูก ไอจามใส่ทิชชู่แล้วก็ทิ้งไปไปล้างมือก่อนแล้วค่อยมาสัมผัสโดนน้องได้นะคะ หรือถ้าไม่มีทิชชู่ขณะนั้นรีบเร่งมากก็เอาข้อศอกตัวเองนะคะ ปิดห้ามใช้มือปิด แล้วก็อย่าเปิดหน้ากากอนามัยออกมาเพื่อจามด้านนอกหน้ากากอนามัยนะคะ หลังไอจามแล้วอย่าลืมว่าล้างมือให้สะอาดค่ะ และถ้าใครไม่สบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครในบ้าน มีอาการไม่สบายโดยเฉพาะอาการที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจ อย่าลืมว่าให้งดอุ้มน้องนะคะ เป็นเวลาชั่วคราวจนกว่าจะอาการหายค่ะ ทีนี้เมื่อเด็กๆอยู่บ้านก็พ่อแม่ก็สบายใจได้ประมาณหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ออกนอกบ้านล่ะคะทำยังไงดีนะคะ ออกนอกบ้านเนี่ยออกได้ไหมนะคะ คุณหมอบอกว่า
ค่ะก็เข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่หลายท่านคงมีความกังวลที่ต้องพาลูกมาติดตามอาการที่โรงพยาบาล หรือแม้กระทั่งการมารับวัคซีน ซึ่งต้องเรียนว่ายังมีความจำเป็นและสำคัญอยู่สำหรับทารกแรกเกิดส่วนใหญ่เนี่ยก็เพื่อติดตามน้ำหนักและภาวะตัวเหลืองที่อาจจะพบได้ในสัปดาห์แรก ส่วนการให้วัคซีนเนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคอื่นๆที่สามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีน อันนี้สำคัญมากนะคะในทารกแรกเกิดหรือเด็กเล็กๆที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนแล้วก็ยังลดโอกาสการเกิดโรคติดเชื้อร่วมหรือที่เราเรียกว่า co-infection กับ COVID-19 เช่นไข้หวัดใหญ่ ก็คือถ้าเป็นวัคซีนเข็มแรกๆที่เป็น primary series เนี่ยแนะนำว่าถ้าจำเป็นจริงๆก็เลื่อนได้เพียง 1-2 สัปดาห์ ส่วนวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยสามารถเลื่อนได้ 2-4 สัปดาห์ ทีนี้ถ้าจำเป็นต้องมาจริงๆเนี่ยก็ลดโอกาสสัมผัสเชื้อโดยใช้การติดต่อผ่านทางข้อความโทรศัพท์หรือว่าอินเทอร์เน็ตเพื่อนัดหมายฉีดวัคซีนและติดตามอาการบางโรงพยาบาลอาจจะมีระบบวิดีโอคอลการบริการฉีดวัคซีนที่บ้าน Fast Track Drive Thru อันนี้แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ศึกษาข้อมูลและช่วงอายุที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าวัคซีนโดยเฉพาะเข็มแรกๆเนี่ยการให้ที่โรงพยาบาลน่าจะปลอดภัยกว่า
คิมก็สงสัยต่อค่ะว่าแล้วออกจากบ้านเนี่ยเราจะต้องเตรียมความพร้อมให้ลูกเรายังไงดีนะคะ เพราะว่าลูกเรายังไม่สามารถจะใส่แมสใส่อะไรได้ ยังเป็นเด็กเล็กมากอยู่เลย เอ๊ะ ใส่เฟสชิลได้ไหม เพราะว่าเห็นในข่าวเนี่ยมีโรงพยาบาลที่เขาใส่เฟสชิลให้เด็กเล็ก เด็กแรกคลอดนะคะ ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่า สำหรับเด็กเล็กๆเนี่ยนะคะ การหายใจของเขาเนี่ยค่ะ ยังหายใจทางจมูกเป็นหลัก ยังหายใจทางปากได้ไม่ดีนะคะ ดังนั้นชมรมเวชศาสตร์ทารกแรกเกิดแห่งประเทศไทย แนะนำว่าไม่ควรจะใส่เฟสชิลด์นะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะทำให้เด็กเนี่ยขาดออกซิเจนและเกิดอันตรายได้ค่ะ แล้วก็อีกวิธีนึงนะคะ ที่จะทำให้เด็กๆไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลบ่อย ก็คืออาจจะรวบให้วัคซีน เช่นไปโรงพยาบาล1ครั้ง รับวัคซีน2ชนิดไปเลยนะคะ แล้วก็ไปโรงพยาบาลเมื่อก่อนเราอาจจะมีทั้งคุณพ่อคุณแม่พาไปมีคุณยายไปให้กำลังใจมีพี่เลี้ยง ตอนนี้เนี่ยจำกัดนะคะ ญาติที่ไปด้วยควรจะมีเด็ก1คนแล้วก็ญาติ1คนเท่านั้นนะคะ พยายามอยู่ให้ห่างคนอื่นระยะ6ฟุตนะคะ เลี่ยงลิฟท์ที่มีคนขึ้นทีเดียวกันเยอะๆนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยควรสวมหน้ากากอนามัยขณะที่อยู่โรงพยาบาล สำหรับเด็กๆเราก็เอาตัวเขาอยู่ในรถเข็นนะคะ อาจจะใช้ผ้าห่มผ้าอ้อมหรือว่าเป็นพลาสติกใสคลุมก็ได้นะคะ เมื่อกี้เราคุยเรื่องน้องทารกแล้ว ทีนี้ถ้าเด็กโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เป็นวัยแบเบาะล่ะนะคะ เด็กๆคลานได้แล้วค่ะ อยากไปไหนก็คลานไปเองเลย จะหยิบอะไรเข้าปาก โอ้โห ทำได้หมดเลย แบบนี้นี่ยิ่งมีความเสี่ยงในการติดเชื้อมากขึ้นกว่าเด็กทารกอีกว่าไหมคะ ดังนั้นแล้วคุณหมอแนะนำว่าก็ต้องใช้วิธีล้างมือบ่อยๆ ทั้งคนดูแลแล้วก็ตัวเด็กเองค่ะ ร่วมกับการทำความสะอาดพื้นผิวนะคะ ซึ่ง อย่างของที่ใกล้ตัวน้องเขาเช่นขวดนมยางกัดแบบนี้ควรจะใช้นึ่งฆ่าเชื้ออย่างน้อย 10 นาทีนะคะ ด้วยเครื่องอบขวดนมนะคะ แล้วก็หรือจะใช้เครื่อง UVC ก็ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกพื้นผิวสัมผัสต่างๆที่เด็กเขาจะคลานไปถึงนะคะ หรือว่าที่ต่างๆที่คนในบ้านเนี่ยจับกันเยอะๆ เช่นราวบันไดลูกบิดประตูแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์สวิตช์ไฟนะคะ มันควรจะมีการทำความสะอาด2ลักษณะค่ะ
โดยแบ่งออกเป็น 2 ประการก็คือการทำความสะอาดที่เราเรียกว่า cleaning อันเนี้ยเพื่อกำจัดสิ่งสกปรกคราบฝุ่น และสามารถกำจัดเชื้อโรคได้บางส่วน และการกำจัดเชื้อที่เราเรียกว่า disinfecting อะค่ะ คือการเลือกใช้สารเคมีบางชนิด สัมผัสกับพื้นผิวโดยตรงเพื่อทำลายเชื้อ จึงต้องทำทั้ง2ขั้นตอนร่วมกัน โดยเลือกสารที่เหมาะสมกับพื้นผิว ไม่ทำลายพื้นผิว และไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ สามารถกำจัดเชื้อได้โดยห้ามใช้วิธีพ่นสเปรย์นะคะ เพราะว่าจะยิ่งทำให้เกิดละอองฝอยให้ใช้การเช็ดทำความสะอาด องค์การอนามัยโลกนะคะ แนะนำว่าสารที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อไวรัสโคโรนาได้เนี่ย ภายในเวลา 1 นาทีก็จะมี 1 ก็คือตัว 70% แอลกอฮอล์นะคะ 0.01% โซเดียมไฮโปคลอไรด์อันนี้ก็คือจริงๆหาง่ายนะ จะมีในผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวหรือว่าผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำที่เราใช้กันอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องศึกษาส่วนผสม เพราะว่าต้องเจือจางให้อยู่ที่ 0.01% นะคะ ถ้าติดตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็จะมีตัวผลิตภัณฑ์รวมถึงวิธีการผสมให้ด้วยนะคะ ตัวที่ 3 ก็คือ 0.5% ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์โดยใช้ 3% ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์1ส่วนผสมน้ำ5ส่วน แต่อันนี้ต้องระมัดระวังการกัดกร่อนผิวด้วย ถ้ากรณีที่เป็นวัสดุพวกผ้าค่ะ เราอาจจะใช้ผงซักฟอกเนี่ยแหละ ผสมน้ำร้อน 70 องศาเซลเซียสขึ้นไปก็สามารถที่จะกำจัดเชื้อได้ค่ะ แล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้อเดตตอลก็คือ 4.8% คลอร็อกซีรีนอลผสมน้ำเพื่อใช้ซักผ้าเช็ดพื้นผิวหรือว่าเช็ดเครื่องใช้ในครัวเรือนได้ค่ะ
สารที่พูดมานี้นะคะ บางอย่างในท้องตลาดมันไม่ได้มีตามเปอร์เซ็นต์ที่คุณหมอบอกเมื่อกี้นะคะ ดังนั้นลอง search ดูค่ะ ในประกาศของกระทรวงสาธารณสุขจะมี ว่าสารเหล่านี้ต้องเจือจางยังไง เป็นสัดส่วนเท่าไหร่กับน้ำนะคะ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งนะคะ เรื่องของการฆ่าเชื้อเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วว่าขวดนมยางกัดจะใช้เครื่องอบก็ได้หรือเครื่อง UVC ก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็เห็นฮิตกันมากเลยนะคะ ขิมก็เลยถามคุณหมอค่ะว่าไอ้เจ้าเครื่องฆ่าเชื้อด้วยรังสี UVC เนี่ยมันปลอดภัยไหมนะคะ เพราะจริงๆรังสี UVC เนี่ยค่ะมันเป็นรังสี UV ที่ถูกกรอง นะคะ ไม่ให้ส่งลงมาถึงโลกนะคะ ถ้าส่งลงมาถึงโลกเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อคนได้นะคะ แต่เมื่อเราเอามาใช้ในบ้านมากขึ้น เราจะต้องทำยังไงเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะ คุณหมอก็บอกว่า จริงๆเครื่องที่เป็นรังสี UVC เนี่ยสามารถใช้ฆ่าเชื้อ สำหรับขวดนมได้นะคะ หรือว่าจะใช้ฆ่าเชื้ออย่างอื่น เช่นมือถือหน้ากาก N95 ในยามขาดแคลนก็ได้เช่นกัน แต่ทั้งนี้เครื่องที่เป็น UVC ฆ่าเชื้อเนี่ยค่ะ ราคามันก็จะแพงกว่า ถ้าไปเทียบกับเครื่องที่นึ่งขวดนมปกติ ยิ่งถ้าบ้านไหนมีเครื่องนึ่งขวดนมอยู่แล้วนะคะ หรือใช้วิธีต้มน้ำเดือด 10 นาที พวกนี้เชื้อมันก็ตายแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อแยกว่าต้องมีเครื่องนึ่งขวดนม 1 อัน แล้วก็ต้องซื้อเครื่อง UVC มาอีกอันนึง ใช้เป็น2 step อันนี้ไม่จำเป็นนะคะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยจากงานวิจัยเนี่ยพบว่าปริมาณรังสี UVC ที่จะใช้ฆ่าเชื้อโรคโคโรนาไวรัสได้ก็ต้องมีความเข้มข้นที่เหมาะสมด้วย กล่าวคือจะต้องมากกว่า 3,240 จูลต่อตารางเมตร และต้องระมัดระวังการใช้งานเพราะการสัมผัสรังสี UV โดยตรงอะค่ะก็จะมีอันตรายต่อผิวหนังและดวงตาได้
สุดท้ายนะคะ คุณหมอบอกว่าสำหรับบ้านที่มีลูกอยู่ในวัยทารกนะคะ สิ่งที่สำคัญ 4 อย่างคือ 1. อยู่บ้านเป็นหลักค่ะ จำเป็นต้องออกไปหาหมอหรือฉีดวัคซีนเท่านั้นนอกนั้นอยู่บ้านนะคะทุกคน 2. ล้างมือบ่อยๆนะคะ 3. คอยทำความสะอาดบ้านให้ดี แล้วก็ 4 อย่าลืมพาเด็กๆไปรับวัคซีนค่ะ เพราะลูกคือคนที่สำคัญที่สุด ดังนั้นเราก็ควรวางแผนสร้างหลักประกันค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพให้กับลูกรักของเรานะคะ เพื่อให้เราสามารถเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพ โดยที่พ่อแม่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะมีประกันช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ได้ค่ะ พบกับรายการเลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์ได้ใหม่ทุกวันพุธที่ 2 และ 4 ของเดือน ทาง Apple Podcast Anchor Podbean SoundCloud Spotify และ YouTube ของโรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ อย่าลืมกด Follow หรือ Subscribe รายการของเราจะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คิด เคียงข้าง ทุกชีวิต